ออกห้างล้านสองมือสองเหลือเท่าไหร่ไปดูกัน คันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่ราคาไม่แรงนะ แล้วก็เป็นรถป้ายแดงมือเดียวที่วิ่งน้อยมากๆได้สีขาวด้วยนะครับ กับคันนี้เลย Isuzu Mux สองจุดห้า DVD ปี สองพันสิบสี่ คันนี้คือรถนางฟ้าหนึ่งในตองอูที่ผมบอกเลยว่า ถือเป็นรถอายุ สิบ ปีที่เลขไมล์น้อยมากๆเลย แล้วก็เป็นรถป้ายแดงมือเดียวได้สีขาวนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ทุกคนตัว DVD นะก็ต้องถือว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์ที่ผมว่ามันน่าใช้มากๆนะทุกคน แล้วก็โฉมนี้เป็นโฉมที่รับความนิยมมากนะครับ แล้วคันนี้ลูกค้าเก่าเนี่ยเปลี่ยนล้อแม็กมาให้ด้วยนะครับ แล้วคันนี้ยางใหม่ด้วยนะโอตานิปี สองพันยี่สิบห้า เลยทุกคนที่เลตเนี่ยบางทีลูกค้ามาหารถปีลึกๆนะที่ผมเนี่ยไม่ไม่ค่อยมีนะ ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะซื้อรถป้ายแดงมือเดียวที่ปีค่อนข้างใหม่หน่อยนะครับ แต่คันนี้ถือเป็นรถปีลึกที่เป็นนางฟ้าและนานๆจะหลุดเข้ามาจริงๆเพราะฉะนั้นผมแนะนำคันนี้ด้านท้ายเนี่ยมีสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ รถผมว่าดูเต็มดูสวยเดียวทุกคน แล้วก็กันชนท้ายเนี่ยเขามีดีไซน์เป็น diffuser มาให้ด้วยเนาะโดยรวมเท่ดีแล้วก็ถือว่าเป็นรถที่แบรนด์แข็งทุกคนก็ถือว่าเป็น Isuzu นะ MU-X ก็ถือว่าการันตีอยู่แล้วว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆในประเทศไทยเลยนะครับและถ้าใครซื้อรถมือสองนะครับสึกวนรถคันนี้ปีลึกอย่างเงี้ยโหน่าจะมีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์หรือเปล่านะครับที่ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะเรามีการรับกันให้ครับพูดไปหลังว่าคันนี้มีสิ่งที่ผมบอกมาเนี่ยเรายินดีซื้อคืนให้จำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระบุในสัญญาซื้อขายด้วย ก็คันนี้เป็นรถอเนกประสงค์นะเจ็ดที่นั่งทุกคนก็ถือว่าภายในกว้างขวางบรรทุกของข้างหลังได้ในวันที่มีคนนั่งค่อนข้างเยอะก็มีแถวหลังให้นั่งได้ ก็ถือว่าเป็นรถครอบครัวที่สมบูรณ์ราคาย่อมเยานะครับแล้วคันนี้เป็นรถป้ายแดงมือเดียวเลขไมล์แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเองนะครับตกปีหนึ่งวิ่งหมื่นกว่าโล ซึ่งจริงๆแล้วถ้ารถปีประมาณนี้เลขไมล์เนี่ยจะต้อง สองแสน up แล้วนะแต่คันนี้เลขไมล์อยู่แสนสี่คันนี้ราคาตัวเป็นแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท บอกเลยว่าถ้าใครอยากได้รถไมล์น้อยๆ แล้วก็เป็นรถสภาพนางฟ้า คือต้องบอกว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่ราคาไม่สูงนะครับใครงบไม่เยอะผมแนะนำคันนี้เลยนะแล้วก็รถป้ายแดงมือเดียวที่ไมล์น้อยจริงๆใครอยากดูจริงๆนะเรามีสองสาขา มีที่ชลบุรีแล้วก็มีที่สมุทรปราการซื้อรถมือสองซื้อความสบายใจติดต่อได้นะครับที่เจมส์ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้